สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวดีพรมประศรีแล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม Channel วันนี้ไปส่งผักที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับวันนี้วันที่ 24 นะครับ 24 พฤศจิกายน 2566 นะครับอากาศก็ลมแรงนะครับก็เย็นมา 2-3 วันก็ความเย็นก็ลดลงหน่อย นะครับตอนนี้ความเย็นลดลงนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นผักนะครับให้ดูบรรยากาศของการเดินทางนะครับ เราจะเดินทางไปนะครับแล้วก็จะออกเส้นนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็น บรรยากาศการเดินทางไปนะครับ โอเค
เจไม่ได้ออกมาอยู่ใน
เจ
จะใช่
เป็นอย่างนั้นปีนนะ ไม่ได้ล็อก ไปขึ้นผัก50ถุงบ้านปณี ขึ้นเสร็จแล้วค่อยไป <coughs> ต้องเรียง <coughs> ไปให้ได้เลย เริ่มเดินทางก็2 โมง ครับ 2:40 นะครับ อาจจะขึ้นผักเสร็จก็ น่าจะประมาณ3 โมงกว่าต้องแวะซื้อของที่หล่มสักอีก ตรงนี้ชันหน่อยครับ หน้าฝนก็ขึ้นยาก อ่ะยาเอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ บรรยากาศการเดินทาง ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องเช่า ข้างใกล้ๆเซเว่น นี่คือตลาดทุ่งสมอนะครับ นี่ก็เซเว่น
ไม่สนใจ
ก็เฮ็ดหน้าที่ของแกไป แดดจ้าซะ ดีว่ามีเมฆมาเมื่อคืน มันก็เลยอุ่นๆ ขึ้นมา ลม ตอนนี้ลมมาตีกระจายไปละเมฆ เอาท่านี้ละ โอเค เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการขึ้นผักนะครับ 50 ถุง เรียงไป เรียงไปเลยนะ
เออ เรียงไปเลย
รับนี้ลงก่อน รับนี้ลงก่อน วางกับพื้นก็ได้ ย่านล้มใส่รถเขา 50 ถุงก็ 200 อ่ะ มาเลย มาเลย ไม้กวาดแกบ่มีหรอกวะเนาะ อยากกวาดจัง บ่กวาดก็บ่กวาด ของใครเนี่ยบุ๊ ฮะ หมดแล้วใช่ไหม ของอิทอะ
เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะ ก่อนวันอาทิตย์
เอียง ที่เอียง
เอาเบียร์ลงกันทีเดียว
เดี๋ยวพักปวดเอวก่อน เอาขึ้นใส่สั้นไป วางพื้นบ่ได้ละ เดี๋ยวแทกผัก โอเค ไปขึ้นที่ฟาร์มต่อ โอ๊ย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปที่ฟาร์มกันต่อ โอเคครับ ครับช่วงนี้ก็เห็นภาพบรรยากาศการลงเสร็จแล้วนะครับ ภาพจะสั่นๆเบลอๆนิดหนึ่งนะครับเป็นระบบของการตั้งกล้อง โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ